ใครเป็นแบบนี้บ้าง ผื่นคัน ลมพิษขึ้น ตาแดง คัดจมูก น้ำมูกไหล หายใจติดขัด เยื่อบุโพรงจมูกอักเสบ บางคนที่มีอาการแพ้รุนแรงเนี่ยอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ หรือใครเป็นโรค ลมพิษ หอบหืด แพ้อาหาร เป็นไซนัสอักเสบ แพ้แมลง แพ้อากาศ หรือแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ครูคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้ เคยแพ้อาหารจนหลอดลมเนี่ยหดเกร็งหายใจไม่ออก แล้วก็นอน ICU มา2 รอบ เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่อยู่สมัยประถมจนกระทั่งอายุ 50 กว่า รักษามาตลอดนะ เพราะว่าตัวเองเป็นพยาบาล รู้อยู่แล้วว่าภูมิแพ้เกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันของเราไวกับสิ่งกระตุ้น หรือว่าสิ่งที่ทำให้เราแพ้ ถ้าเราสามารถหลีกเลี่ยงได้ เราก็จะไม่แพ้ แต่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เลยต้องหาตัวช่วยอย่างเช่นวิตามิน หรือไม่ก็อาหารเสริมต่างๆ สิ่งที่ครูเลือกคือเบต้ากลูแคน 1316 ซึ่งเขาเนี่ยจำเพาะเจาะจงกับระบบภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะ เบต้ากลูแคนช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกันได้ยังไงใช่ไหม เซลล์เม็ดเลือดขาวแมคโครฟาจหรือเซลล์ภูมิคุ้มกันที่จับกินเชื้อโรค รวมไปถึง NK เซลล์หรือเซลล์เพชฌฆาตเนี่ยเขาจะมีพื้นผิวที่จำเพาะเจาะจงพร้อมรับกับเบต้ากลูแคน 1316 พอร่างกายได้รับเบต้ากลูแคนเข้าไป เซลล์เม็ดเลือดขาวเหล่านี้เขาจะทำงานได้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น จะทำหน้าที่เป็นเรดาร์คอยสอดส่องเซลล์แปลกปลอมหรือสิ่งผิดปกติที่เข้าร่างกายทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทั่วร่างกายดีขึ้น อาการแพ้ที่เกิดจากสิ่งกระตุ้นหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าร่างกายก็ดีขึ้นด้วย ยินดีด้วยกับทุกคนที่สุขภาพแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ